ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาสอนตั้งค่าตามคนดังตามนักสตรีมเมอร์หรือว่าตามนักแข่งนะครับ วันนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ พี่พูดไปทุกคนต้องรู้แน่นอนนะครับ เพราะว่าคนนี้ที่พี่จะมาสอนตั้งค่าตามเขานะครับ ก็เป็นทางด้านของ ไว สี่ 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 นั่นเองนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าเป็นราชาดึงหัวอีกคนนึงเลยนะครับ ที่แบบว่าหลายๆคนรู้จักแน่นอนนะครับ พูดไปไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ เพราะว่าคนนี้นะครับเนาะก็เป็นคู่แข่งนะครับที่แบบว่ามาแรงกับ อาร์ ยู โอ เค เลยนะครับ พี่ขอบอกเลยครับว่าเขาเป็นคนต่างชาตินะครับเนาะเรียกได้ว่าดังในต่างชาติเลยนะ แจกโค้ดสุ่มไม่มีเกลือสุ่มเว็บค่าทองโซน สมัครสมาชิกง่าย มาตรงเติมเงิน เลือกเติมโค้ดเอาโค้ดนี้ไปเติมนะครับทุกคนจากนั้นมาสุ่มไม่มีเกลือกันนะครับเนาะมีให้เลือกสุ่มเยอะเลยนะครับ วันนี้มาสุ่ม ไอ ดี แรกงบ เก้าสิบเก้า บาทมาดูกันนะครับว่าจะได้ไหม เริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับทุกคนมาดูแล้วกันนะครับจะได้หรือเปล่านะครับสำหรับ ไอ ดี นะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าได้ ไอ ดี หมวก F มาแล้วนะครับทุกคนนี่เลยนะครับขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับ ไอ ดี นะครับเสื้อ Facebook เข้าไปเล่นเกม มีหมวก F จริงๆด้วยคุ้มมากใครอยากสุ่มตามเข้าลิงก์ใต้คลิปมาเลยอย่าลืมใส่โค้ดสุ่มฟรีด้วยนะครับทุกคน ครับเนาะก็พอๆกับ ยู โอ เค บ้านเราเลยนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าดังมากๆนะครับแล้วก็สไตล์การดึงหัวนะครับเนาะเรียกได้ว่าถ้านะครับเนาะดึงหัวได้แบบเขานะครับเนาะก็คือพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าก็ต้องมีแต่โปรแล้วนะครับแต่เขาไม่ได้ใช้โปรนะครับเนาะดึงด้วยฝีมือเลยนะครับวันนี้นะครับก็เลยแบบว่าได้ตั้งค่าของพี่เขามานะครับเนาะก็เลยแบบว่าจะเอามาให้ละกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าขอมาเยอะแยะมากมายนะครับเนาะว่าอยากได้ตั้งค่าของพี่เขานะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวจัดให้ละกันนะครับเดี๋ยวทำการตั้งค่าให้ดูละกันนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับว่าพี่ไป test มานะครับเนาะก็ถือว่าผลออกมานะครับเนาะก็ดีมากๆด้วยนะครับเนาะไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับเดี๋ยวพี่จะมาบอกแล้วกันนะครับว่าต้องตั้งค่าประมาณไหนอะไรยังไงนะครับเนาะแต่ก่อนอื่นใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับพี่ขอแจกเพชรก่อนละกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะก็คือถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกเพชรไปให้ฟรีๆละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีด้วยละกันนะครับเนาะมาเรามาตั้งค่ากันเลยดีกว่านะครับเนาะมาดูแล้วกันนะครับว่าจะตั้งค่าแบบไหนอะไรไงนะครับพี่จะเริ่มจากการตอบสนองนะครับพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าการตอบสนองของ วาย ซี ซี นะครับเขาใส่อยู่ที่ สิบแปด นะครับเนาะสำหรับอันแรกนะครับก็เป็นมองรอบๆนะครับก็ถือว่าเล่นในมือถือนะครับเนาะก็สามารถเล่นได้นะครับแต่พี่อยากปรับเปลี่ยนนิดนึงก็คือแบบว่า ให้ปรับเป็นหนึ่งร้อยดีกว่านะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเพราะว่าถ้าเล่นในมือถือนะครับเนาะก็คือแบบว่าปรับสิบแปดมันก็เล่นได้แต่ก็เล่นยากนิดนึงนะครับเนาะแต่ก็พอเล่นได้นะครับแต่ถ้าเล่นในคอมนะครับเนาะสามารถปรับได้นะครับแล้วก็ปรับอยู่ที่สิบแปดได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับแต่ถ้าเล่นในมือถือนะครับพี่แนะนำให้เป็นร้อยนะครับแล้วก็อันที่สองนะครับเนาะก็เป็นทางด้านกล้อง red dot นะครับกล้อง red dot ปรับประมาณนี้ได้นะครับพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าสามารถเล่นในมือถือได้นะครับก็เป็นประมาณเลยครับเนาะต้องเข้าใจนะครับว่า ไว ซี ซี นะครับเขาเล่นในคอมนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับแล้วก็ scope คูณสองนะครับสำหรับ scope คูณสองนะครับเนาะก็ตั้งได้นะครับเนาะประมาณนี้นะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยครับว่า scope คูณสองนะครับก็ตั้งอยู่ที่เจ็ดสิบห้าได้เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับ scope คูณสองนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าสามารถตั้งได้เลยนะครับสำหรับเจ็ดสิบห้านะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านของ scope คูณสี่นะครับสำหรับ scope คูณสี่นะครับเนาะก็ตั้งอยู่ที่ประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็อยู่ที่หกสิบห้านะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับ scope คูณสี่นะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าสามารถเล่นในมือถือได้นะครับเนาะดึงหัวขึ้นแน่นอนนะครับก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับ scope คูณสี่นะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งตามนะครับเนาะก็สามารถตั้งตามกันได้นะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านของลำกล้อง sniper นะครับสำหรับลำกล้อง sniper นะครับก็ตั้งอยู่ที่ห้าสิบเท่านั้นนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าสามารถตั้งกระตามกันได้เลยนะครับเนาะก็ตั้งอยู่ที่ห้าสิบนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับลำกล้อง sniper นะครับก็ตั้งตามแบบนี้ได้เลยนะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าเล่นในมือถือได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับดึงหัวดีด้วยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านของมุมมองอิสระนะครับสำหรับมุมมองอิสระนะครับเนาะก็ตั้งอยู่ที่ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ตั้งอยู่ที่ประมาณหกสิบสามนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็ตั้งแบบนี้ได้เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของตั้งค่าของ Voice นะครับเนาะที่แบบว่าตั้งนะครับเนาะในปัจจุบันนะครับวงน้องหรือว่า patch ใหม่ล่าสุดนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรสุดเลยนะครับเนาะสามารถเล่นในมือถือได้ด้วยนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากตั้งตามนะครับเนาะก็สามารถตั้งตามได้เลยนะครับแต่พี่แนะนำนิดนึงครับเนาะก็คืออันแรกนะครับให้เปลี่ยนเป็นหนึ่งร้อยดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะขึ้นหัวดีมากๆเลยนะครับเนาะถ้าทุกคนเปลี่ยนเป็นหนึ่งร้อยได้เลยครับเนาะก็สามารถตั้งตามกันได้ประมาณนี้นะครับเนาะก็ปรับเปลี่ยนนิดเดียวนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็คือการควบคุมนะครับเนาะสำหรับการควบคุมนะครับวงน้องอันแรกนะครับที่ใส่อยู่ที่เริ่มต้นนะครับเนาะแล้วก็อันที่สองนะครับแสดงเมื่อ scope นะครับแล้วก็อันที่สามแบบเร็วนะครับเนาะพี่จะให้เปิดนะครับเนาะแล้วก็เปลี่ยนอาวุธด่วนพี่จะให้เปิดนะครับเนาะ reload อาวุธด่วนพี่จะให้ปิดนะครับสถานการณ์ reload นะครับเนาะก็ให้เปิดนะครับมุมมองอิสระนะครับเนาะก็ให้เปิดนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับโดนให้เปิดนะครับเนาะวิ่งให้ปิดนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตั้งค่านะครับเนาะเรื่องการควบคุมนะครับตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะพี่จะช่วยเสริมแล้วกันนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าเล่นในมือถือนะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับเนาะสำหรับคนไหนเล่นในมือถือนะครับก็เป็นทางด้านของตรงนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของตั้งค่านะครับเนาะพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าตั้งค่าขนาดของปุ่มนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าไม่มีขนาดของปุ่มที่ดีนะครับดึงหัวไม่ขึ้นแน่นอนนะครับพี่จะแนะนำสามขนาดละกันนะครับเนาะมือถือหน้าจอเล็กๆนะครับก็ตั้งอยู่ที่ สี่สิบแปด ได้เลยนะครับเนาะมือถือขนาดหน้าจอนะครับที่แบบว่าผลิตมารุ่นปัจจุบันนะครับเนาะก็ตั้งประมาณ ห้าสิบแปด ได้เลยนะครับแต่พี่แนะนำ ห้าสิบแปด นะครับก็คือดึงหัวดีมากๆเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับแล้วก็ถ้าคนไหนเล่นใน iPad นะครับเนาะก็ตั้งอยู่ที่ หกสิบแปด ได้เลยนะครับเนาะก็มี สาม ขนาดประมาณนี้นะครับแล้วก็ตำแหน่งที่เราต้องวางก็วางประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะและเวลาการดึงนะครับก็ดึงประมาณนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ทำลูกศรไว้ให้แล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นการดึงนะครับแล้วก็เทคนิคการดึงนะครับก็คือให้ศัตรูนะครับเนาะเปิดแล้วก่อนนัดหนึ่งแล้วเราค่อยดึงนะครับเนาะเพียงแค่เราตั้งเป้ารอนะครับเนาะแล้วก็หมุนตัวรอก็ได้นะครับเนาะเมื่อศัตรูออกมานะครับเนาะยิงเรานัดหนึ่งแล้วเราก็สวนแล้วก็ดึงไปเลยนะครับขึ้นหัวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้นะครับก็เป็นเทคนิคนะครับที่แบบว่าหลายๆคนไม่เคยบอกนะครับเนาะเพราะว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือสูตรโกงเลยนะครับที่แบบว่าขึ้นหัวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนแล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นทางด้านของจุดนี้นะครับเนาะสำหรับจุดนี้นะครับก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็คือตั้งค่าระดับสูงนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะหรือว่ากราฟิกนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าตั้งค่าแบบนี้แล้วนะครับรู้สึกว่ามือถือมันแหลกนะครับเนาะหรือว่ามันกระตุกนะครับเวลาเราหันหน้าจอหรือว่าดึงหัวนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับน้องๆพี่จะแนะนำนะครับเนาะให้ปรับลงมาใช้เป็นราบรื่นหรือว่ามาตรฐานนะครับเนาะก็ต้องตั้งเหมาะสมให้กับมือถือของเราด้วยนะครับเนาะเวลาดึงหัวจะไม่ต้องกระตุกเลยนะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งค่าในจุดนี้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็คือ ดี พี ไอ นะครับ ดี พี ไอ พี่ก็แถมให้ละกันนะครับสำหรับเรื่อง ดี พี ไอ นะครับเนาะก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับน้องๆสำหรับ ดี พี ไอ นะครับเนาะก็คือตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้เลยนะครับเนาะสำหรับเรื่อง ดี พี ไอ นะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับสำหรับ iOS เท่านั้นนะครับเนาะหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับแต่ถ้า Android นะครับเนาะ Android ตั้งอยู่ที่ เก้าร้อย ดี พี ไอ นะครับหรือว่า แปดร้อยเก้าสิบเก้า เลยนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนถามมานะครับว่าตั้ง เก้าร้อย ไม่ได้นะครับเนาะก็คือแน่นอนอยู่แล้วนะครับเนาะเราตั้ง เก้าร้อย ไม่ได้อยู่แล้วนะครับเราต้องตั้งอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับแต่พิมพ์ไป เก้าร้อย ได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของตั้งค่า ดี พี ไอ นะครับที่แบบว่าขึ้นหัวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับเรื่อง ดี พี ไอ ก็มีทั้งข้อเสียและข้อดีนะครับเนาะสำหรับข้อดีก็คือจะช่วยให้เราเห็นมุมกว้างได้เยอะขึ้นนะครับสำหรับข้อเสียก็คือแบบว่าจะนะครับเนาะโทรศัพท์มือถือของเรานะครับจะร้อนเร็วนะครับแล้วก็ทำให้เล่นได้ระยะสั้นนะครับเนาะแต่ถ้ามือถือคนไหนสเปคโหดนะครับก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งค่าตาม ไว ซี ซี นะครับเนาะก็ตั้งแบบนี้ได้เลยนะครับพี่รับประกันเลยนะครับเนาะว่าออกมาดีแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตั้งค่าดีๆนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่าดีๆนะครับก็จะเป็นประมาณเลยนะครับพี่แนะนำเลยละกันนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็จะเป็นตั้งค่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับเนาะของ ไว ซี ซี นะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสามารถนะครับเนาะไปดึงหัวได้เลยนะครับเนาะพี่แนะนำเลยนะครับเนาะก็คือ สามารถนะครับเนาะดึงหัวได้ขึ้นนะครับเนาะพอประมาณหนึ่งเลยนะครับเรียกได้ว่าหลายๆคนอยากได้นะครับเนาะก็มาให้แล้วนะครับถ้าอยากได้คนไหนอะไรยังไงนะครับเนาะก็บอกมาได้เลยนะครับถ้าอยากได้คนไหนอะไรยังไงนะครับก็คอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะบอกแล้วกันนะครับแล้วก็ไปหามาให้แล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าสนใจนะครับเนาะอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทละกันนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับเนาะบ๊ายบาย